สวัสดีครับ ตอนนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการเปลี่ยนแปลงการให้รหัสโรคเรื้อรังอย่างไรให้ถูกต้องนะครับ หรืออีกอย่างก็คือการจำหน่ายแฟ้ม chronic ให้ถูกต้องนะครับ เดี๋ยวเรามาดู flow กันนิดนึงก่อนนะครับ กรณีที่เราวินิจฉัยนะครับ คนหรือ ประชากรที่เป็นโรคเรื้อรังไว้ในแฟ้ม chronic เรียบร้อยแล้วนะครับ เช่น สมมติว่านายสมชายนะครับ เราวินิจฉัยว่าเป็น ไอ สิบ นะครับ หรือ hypertension นะครับ ในแฟ้ม chronic นะครับ จากนั้นเนี่ย ก็มีการส่งข้อมูลไปที่ Data Center นะครับ ซึ่งใน Data Center เนี่ยนะครับ ก็จะเห็นว่านายสมชายเนี่ยเป็น ไอ สิบ หรือว่าเป็น hypertension เช่นเดียวกันนะครับ ต่อมานะครับ ถ้าเกิดมีการไปเจอว่า การที่เราบันทึก ไอ สิบ เนี่ยไม่ถูกต้องนะครับ จึงมีการ นะครับ ลบในเครื่องทิ้งไปลบ ไอ สิบ ทิ้งไปแล้วใส่ใหม่นะครับ เป็นเบาหวานก็คือ อี หนึ่งสี่เก้า นะครับ จะเกิดอะไรขึ้นครับ เมื่อเราส่งข้อมูลไปที่ Data Center นะครับ ใน Data Center เนี่ย นายสมชายก็ยังมี ไอ สิบ อยู่หนึ่ง record นะครับ เพราะนั้นเมื่อเราส่ง อี หนึ่งสี่เก้า ขึ้นไปเนี่ยนะครับ ในเครื่องเราเป็น อี หนึ่งสี่เก้า ก็จริงนะครับ แต่ว่าใน Data Center จะกลายเป็น ไอ สิบ บวก อี หนึ่งสี่เก้า นะครับ ก็คือมี สอง โรคทั้งเบาหวานและความดันนะครับ แทนที่จะเป็นแค่ความ เบาหวานหรือว่าความดันอย่างเดียวนะครับ ก็กลายเป็นเบาหวาน with เป็น ดี เอ็ม with hypertension ไปนะครับ ซึ่งจะรุนแรงกว่านะครับนะนี่คือการ เปลี่ยนหรือว่าการไปลบนะครับ รหัสโรคเรื้อรังที่ไม่ถูกต้องนะครับ แล้วที่ถูกต้องต้องทำยังไงครับ สมมติว่านายสมชายนะครับ เป็นโรคเรื้อรังเราบันทึกไปว่า ไอ สิบ นะครับ ตอนนี้ ข้อมูลใน เครื่องเรานะครับ กับใน Data Center ก็เป็น ไอ สิบ เหมือนกันนะครับ แต่เมื่อเราทราบว่ามีการบันทึกผิด สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราจะต้องทำการจำหน่าย โรคนี้ออกไปนะครับ เมื่อเราจำหน่ายโรคนี้ออกไป ข้อมูลนายสมชาย ในเครื่องเราก็จะถูกจำหน่าย ไม่ใช่ลบนะครับ เป็นการจำหน่ายนะครับ เมื่อส่งข้อมูลไปที่ Data Center ใน Data Center ก็จะจำหน่ายตามเช่นเดียวกันนะครับ เพราะมีการอัปเดตตามข้อมูลของเรานะครับ จากนั้นเราก็ใส่รหัสเข้าไปใหม่นะครับ เป็น อี หนึ่งสี่เก้า หรือเป็นเบาหวานนะครับ เมื่อเราส่งข้อมูลเข้าไปใหม่ใน Data Center นะก็จะพบว่าในเครื่องเรานะครับกับในเครื่อง Data Center ก็จะมีข้อมูลที่ ตรงกันนะครับนะเดี๋ยวเราลองมาดูในตัวโปรแกรม MyPCU นะครับว่าเราจะทำยังไงในกรณีที่มีการจำหน่ายนะครับ ครับ เราก็จะไปที่หน้า ข้อมูลโรคเรื้อรังนะครับ เมื่อเราทราบว่ามีการ ลงรหัสโรคไม่ถูกต้องนะครับ ก็ไปที่เมนู ข้อมูลโรคเรื้อรังนะครับ จากนั้นก็ค้นหาชื่อนะครับอาจจะใช้เลข พี ไอ ดี เอช เอ็น เลขสิบสามหลักหรือชื่อก็ได้นะครับ กรณีนี้ผมขอใช้เลขสิบเลข พี ไอ ดี นะครับเพื่อความรวดเร็ว นะครับ เราก็เรียกขึ้นมานะครับ สมมุติว่าคนนี้นะครับมีการ ลงรหัสผิดนะครับ จากเดิมเนี่ยนะครับเป็น ไอ สิบ นะครับ ไอ สิบ ก็คือความดันโลหิตสูงนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็ทำการคลิกขึ้นมาก่อนนะครับ เพื่อที่จะทำการจำหน่ายนะครับแล้วเราก็จะทำการจำหน่ายก็จะเป็นสมมติว่าเป็น กรณีอย่างนี้นะครับ เราจะผมส่วนใหญ่ผมจะแนะนำให้ใช้รหัสเป็น ศูนย์สี่ นะครับนะคือจริงๆแล้วเราให้รหัสอะไรก็ได้นะครับ ที่ไม่ใช่ ศูนย์สาม เพราะว่าในระบบการออกรายงานต่างๆเนี่ยเขาจะใช้รหัส ศูนย์สาม เป็นหลักกรณีที่ยังต้องการจะใช้ข้อมูลชุดนี้อยู่นะครับ แล้วเราก็เปลี่ยนเป็น ศูนย์สี่ นะครับ ใส่วันที่จำหน่ายไปอาจจะเป็นวันนี้นะครับ หรือว่าเป็นวันไหนก็แล้วแต่นะครับ จากนั้นก็กดเซฟไป นะครับ ก็จะเห็นว่าข้อมูลชุดนี้จะถูกจำหน่ายออกไปนะครับ โดยที่ข้อมูลไม่ได้ถูกลบนะครับ เพียงแต่ว่าเปลี่ยนสถานะเป็น ศูนย์สี่ นะครับ จากนั้นเราก็ใส่รหัสใหม่เข้าไปนะครับ สมมติว่ามีการวินิจฉัยใหม่เป็น ครับ อี หนึ่งสี่เก้า นะครับ โทษทีนะครับ อี หนึ่งสี่เก้า ครับ enter ไป นะครับ สถานพยาบาลวินิจฉัยครั้งแรกเราทราบไหมนะครับ ถ้าเราทราบเราก็ใส่เข้าไป ถ้าไม่ทราบก็ไม่ต้องใส่ อันนี้ไม่ได้เป็น field บังคับนะครับ สถานบริการที่รับบริการประจำอันนี้ถ้าถ้ารับบริการที่เรานะครับจำเป็นจะต้องใส่ เพราะอันนี้ก็จะเป็นเป้าหมายส่วนหนึ่งเหมือนกันนะครับ จากนั้นเราก็เลือกสถานะใหม่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ศูนย์สาม ก็คือยังรักษาอยู่นะครับ แล้วกดบวกเข้าไป นะก็จะเห็นว่า คนนี้นะครับ ประชากรคนนี้ก็จะมีข้อมูลสอง record record หนึ่งใช้งานนะครับ คือรหัส ศูนย์สาม และอีก record หนึ่งไม่ใช้งานแล้วนะครับ คือรหัส ศูนย์สี่ เมื่อเราส่งข้อมูลออกไปนะครับ ข้อมูลชุดนี้ก็จะถูกส่งออกไปสอง record นะครับ record นี้ก็จะไปอัปเดตของเดิมที่อยู่ใน Data Center นะครับ record นี้ก็จะเป็นของใหม่ที่ส่งเข้าไป ฉะนั้นเนี่ยนะครับ คนนี้ก็จะมีแค่โรคเดียวก็คือ อี หนึ่งสี่เก้า หรือเบาหวานนั่นเองนะครับ อันนี้คือคือการ ปรับเปลี่ยนนะครับ หรือว่าเปลี่ยนแปลงรหัสโรคเรื้อรังอย่างถูกต้องนะครับ เราจะไม่ทำการลบข้อมูลนะครับ โดยเฉพาะถ้าเราไม่มั่นใจว่าได้มีการส่งข้อมูลไปแล้วเนี่ยนะครับ ห้ามลบเด็ดขาดนะครับนะให้ใช้วิธีการจำหน่ายแทนนะครับ